ในทุกการเล่นจะมีโนหนึ่งอยู่เสมอทุกๆเกม โนหนึ่งแห่งการซุ่ม โนหนึ่งด้านแฟชั่น
พี่สุดหล่อขาเดินย้ายให้หนูหน่อย
โนหนึ่งเรื่องความเนียน
ทางขวาทางขวา
โนหนึ่งการสยบบอส มานี่ เอาไปเลย โอ้ย โดนบอสสยบ โนหนึ่งสายถึก
อีกเกมเปล่า เอาดิ
เพราะเราเชื่อว่า Gamer ทุกคนคือโนหนึ่งในแบบของตัวเอง และวันนี้ True Gaming พร้อม support เหล่า Gamer ด้วยเน็ตเลนพิเศษ เร็ว แรงไม่มีพลาดเป้า เติมเกมหลากหลาย ลดเยอะคุ้มจริง เล่นเกม Triple A บน Cloud Gaming ระดับโลก ping ต่ำไม่ lag บนเครือข่ายโนหนึ่งเพื่อการเล่นเกม เกมเพียบ มันได้ไม่มีหยุดโนหนึ่งของ Gamer ต้อง True Gaming